ทำต่อจากนี้เป็นไส้แข็งนิดหนึ่ง
ขอได้นะ
แป้งหนานิดหนึ่งรสชาติควรจะไปได้มากกว่านี้
ผมรู้สึกเหมือนพี่สมศักดิ์คือจริงๆซอสมันกินเปล่าๆอร่อยมากนะ
อ่าฮะ
อร่อยมากแต่มันเอาแป้งไม่อยู่เพราะแป้งมันหนาไป
องุ่น
ถ้าเขาทำจัดการแป้งของลาวิโอโลกับไส้ได้ดีกว่านี้ จานนี้คุ้มมากนะ
เล
ขณะที่ของเชฟกระทะเหล็ก นี่คือซอสนี่เข้มข้นมากเลย เขาฉลาดที่เอาเนื้อที่ยังสุกน้อยหรือแรมา
ขนมปัง
พอโดนตัวน้ำซอสเนี่ยมันค่อยๆสุก มันนุ่มมาก
เทคนิคเขาดีพี่เอาไปกรองด้วยซอสทำให้มันเนี่ยเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วรสชาติมันเหมือนแกงคั่วแล้ว
เมฆ
ของเชฟกระทะเหล็กนอกจากแกงอร่อยมากแล้ว
มีเมฆสองอัน
ผมชอบความคิดที่เขาเอาเนื้อให้มันเป็นดิบ
ยูนิคอร์น
มันเลยทำให้เห็ดยังมีรสชาติความเป็นเห็ดเข้มข้นอยู่
จริงๆแกงคั่วเขาเข้มข้นมากครับโดยเฉพาะตัวเห็ดมันได้
ทะเล
feel เหมือนเรากินอิคุระเพราะเชฟลวกมาได้ดีอันนี้คือดีมากครับผมมันได้ feeling เหมือนแบบเป็นเห็ดหอบจริงๆ
คุโรมิ
นี่แหละครับผม
เอาละครับกลับมาแข่งขันกันต่อครับ วัตถุดิบที่สองสำหรับทำเสิร์ฟสองเมนูนะโจทย์อาหารไทยสุดสร้างสรรค์ก็คือเห็ดถอบวัตถุดิบล้ำค่าจากจังหวัดเชียงใหม่ที่มีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ
โน่นโน่น
เฟรนช์ฟราย
ร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ
อืม ไม่ได้ขี้ดิน
อันนี้ทางฝั่งเชฟผู้ท้าชิงครับ
อืม
เชฟผู้ท้าชิงทำเป็นเหมือนแกงกะทิบวนอย่างนี้เหรอ
เห็นแล้วล่ะ
บอมบอม
เกิดอยู่นี้รูเดียว
คุณเบลล่าครับ และนี่คือต้มข่าเห็ดถอบเบชาเมลของผู้ท้าชิงนะครับ เธอใช้ข่า
แล้วก็
มะกรูด
สายรุ้ง
ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาว
อันนี้ใส่ถุงมันเลยไม่สรุ
เบชาเมลในเมนู ถอบยอดรูปนะครับ
บ๊ายบาย